และเราจะได้เงินจาก Affiliate Marketing กันได้อย่างไรกันบ้างนะคะ เมื่อเราสมัครเป็น Affiliator ในโปรแกรม Affiliate Marketing หรือเราไปสมัครเป็นนายหน้าแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องตรวจสอบในสัญญาก็คือค่าตอบแทนค่ะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ โดยค่าตอบแทนหรือเงินที่เราจะได้จากการแนะนำลูกค้าให้ทางเว็บไซต์ของธุรกิจนั้นเนี่ยจะแบ่งเป็น สาม อย่างหลักๆ ที่เราเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตาเนาะก็คืออย่างแรกค่ะ ได้เป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย การได้เปอร์เซ็นต์จากยอดขายเป็นค่าตอบแทนที่ธุรกิจส่วนใหญ่จะเลือกใช้นะคะ โดยเป็นการทำแบ่งเปอร์เซ็นต์ไปยังนายหน้า เมื่อทางธุรกิจได้เงินจากลูกค้าเรียบร้อยแล้ว พูดง่ายๆ คือลูกค้าซื้อเมื่อไหร่จ่ายเงินปุ๊บ แล้วเราก็มี period ในการได้ค่าคอมมิชชั่นกลับมาในกระเป๋าเราเนาะ อย่างที่ สอง ค่ะ ได้ค่าคอมเมื่อลูกค้าไปยังเว็บไซต์ อย่างข้อนี้นะคะ ข้อที่เราสามารถเห็นชัดๆ ก็คือตัว AdSense ของทาง Google ค่ะ ที่เขาเปิดโอกาสสร้างเงินจากยอดคลิกเข้าเว็บไซต์ของธุรกิจ โดยไม่สนใจค่ะว่าคนที่คลิกเข้าไปเนี่ยจะซื้อหรือไม่ซื้อ หรือมีการกด action หลังจากนั้นหรือเปล่า เขามองแค่ว่ามีคนคลิกผ่านลิงก์ของเว็บคุณ ไปยังเว็บลูกค้าจริงหรือเปล่า ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นการ pay per click นะคะ อันที่ สาม ค่ะ ได้ค่าตอบแทนแบบต่อเนื่อง โอ้อันนี้ใครๆก็อยากได้เนาะเป็น passive income เลยค่ะ บางโปรแกรมของ affiliate marketing นะคะ จะเป็นการ subscription รายเดือนรายปี โดยตรงนี้จะมีข้อเสนอเพิ่มเติมให้กับเราค่ะว่า ถ้าลูกค้าเดิมที่เราเคยแนะนำให้เขาใช้หรือซื้อไปแล้วเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำกลับมาซื้ออีกกลับมาซื้ออย่างต่อเนื่องเนาะสิ่งที่ลูกค้าซื้อซ้ำโดยไม่ได้ผ่านการกดลิงก์ของเราเนี่ยเราก็ยังได้เงินจากยอดซื้ออยู่นะคะ ซึ่งข้อนี้ต้องบอกเลยค่ะเป็นแบบถ้าใครได้สัญญาอันนี้มาเนี่ยต้องแบบแจ็คพอตมากๆเป็น passive income ดีๆของเรานี่เลย เพราะว่าถ้าเป็นอย่างอื่นเนาะถ้าได้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นการคลิกเนี่ยลูกค้าต้องเข้ามาคลิกในลิงก์ที่เป็น affiliate link ของเราก่อนทุกครั้งก่อนที่มีการซื้อสินค้า แต่ถ้าเป็นได้ค่าตอบแทนต่อเนื่องอย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องคลิกเขาแค่เคยซื้อ ครั้งแรกเขาเคยซื้อผ่านเรา ครั้งต่อต่อไปเขาไม่ต้องคลิกผ่านเราและถ้าเขามีการซื้อต่อเนื่องเนี่ยเขาก็ยังได้ตังค์ไปเรื่อยๆ เห็นไหมล่ะคะว่าการทำเงินจากออนไลน์โดยเฉพาะ affiliate marketing เนี่ยไม่ยากเนาะเราสามารถทำกันได้ สามารถเริ่มกันได้วันนี้เลยค่ะ ถ้าใครอยากจะเริ่มหรือมีข้อสงสัยตรงไหนเนาะสอบถามมาได้นะคะ